ใหม่ลงใหม่ไปฝั่งนู้นก่อน
พี่รถไป
นะ อ่ะเอาขาขึ้นก้าวตรงๆแล้วก็อีกข้างหนึ่งก้าวขึ้นเลยเร็วๆโอ้ยไปเอาเก็บรองเท้ามา แล้วก็เล่นอย่างนี้ กุ้งย่างทีหลัง
ขอลองมั้งดิ เฮ้ยกลับยังไงอะ
ฮะ
กลับยังไงอะ ต้องมีจังหวะอะ
อ้าวมันต้องมีสมาธิ
มาพัดมีตรงทีแล้ว พัดออก พัดรู้แล้วป้าป๋า
มันเหมือนอะไรอะไรนะ เหมือนอะไรเหมือนเทพเจ้าเลยอะ
ป้าป้ากินไหม
ยาพัดยา
อันนี้แม่
เหมือนเทพเจ้าแบบสั่งได้ดังใจเหมือนเหยียบเมฆอยู่
ไม่ใช่มัน
เหมือนเหยียบเมฆอยู่มันไปมันเอง